กรณีที่งบทดลองณวันที่ 30 กันยา ปี 67 นะคะ มีชื่อรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ก็คือเงินที่ท่านขอสนับสนุนจากอบต.เทศบาลหรืออบจ.แล้วมีเงินเหลือจ่ายณ 30 กันยา 67 ขอขยายเวลามาใช้ในปีงบประมาณ 68 นะคะ ข้อสังเกตก็คือให้ดูงบทดลองที่เป็นค่าตั้งต้นณ 30 กันยา 67 มีชื่อรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้าหรือไม่ ถ้ามีนะคะ ท่านต้องมาแจ้งจัดสรรเงินด้วย โดยไปที่เมนูระบบรายรับ เงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นทับเฉพาะกิจ จากนั้นกดเพิ่มเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นนะคะ เมื่อกดเพิ่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่ชื่อโครงการนั้นๆ ใส่จำนวนเงินนะคะ ตามงบทดลองที่ยกมา เสร็จแล้วก็กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่เมนูเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นใหม่ แล้วกดค้นหา เลื่อนไปทางขวานะคะ กดปุ่มแก้ไขตรงนี้ค่ะ กดปุ่มแก้ไข แล้วใส่ช่องปรับปรุงการรับเงินตรงนี้ โดยมากดปุ่มปรับปรุงที่นี่นะคะ แล้วก็ใส่ยอดเงินที่ท่านยกมา จากนั้นก็หากมีการเบิกจ่ายเงินก็ไปจัดทำฎีกาตามปกติ ซึ่งเวลาเลือกแหล่งเงินของการจัดทำฎีกานะคะ ไม่ใช่กรณีจัดซื้อจัดจ้างเนาะ เวลาเลือกแหล่งเงินตรงนี้ค่ะ ให้เลือกเงินอุดหนุนจากหน่วยงานอื่นเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็กดค้นหานะคะ โครงการนั้นๆก็จะขึ้นมาให้ก็ทำการเบิกจ่ายตามปกติต่อไปค่ะ